มีเพื่อนๆถาม ว่าใช้สว่านอะไร ผมก็ moketa ไง เนี่ย ตัวนี้เป็นกิ๊บ เป็นกิ๊บนะครับ ไม่มีหัว เป็นกิ๊บหกเหลี่ยม เราสามารถเปลี่ยนได้เฉพาะดอกหกเหลี่ยมนะเพื่อนๆนะ แต่สมัยเนี้ยมีดอกหกเหลี่ยมอะใช้เยอะนะครับ ส่วนตัวนี้รุ่นถอดหัว ใส่ได้กับหกเหลี่ยมอีกเหมือนกัน เมื่อเราถอดใส่พวกไอ้ที่ขึ้นโครงหลังคาก็ได้ตัวนี้นะครับ ต้องบอกว่าเป็นมอเตอร์ brushless นะเพื่อนๆนะ แรงๆ แล้วผมก็ใช้งานมาแล้วเป็นหลังนะครับ สั่งมาแบตเตอรี่สองก้อนเหลือๆ เวลาแบตหมดแล้วก็ไปชาร์จ อีกอันนึงก็ใช้งานต่อได้ต่อเนื่องทั้งวันอะ เหมือนกันหมดทุกคน moketa นี่แต่รุ่นนี้เขา ได้สองระบบนะครับ ถอดหัวได้ใส่ได้ทั้งสว่านดอกกลม เนี่ยที่ผมชอบนะครับ นี่ พอคาดอกกลมคุณไม่ต้องโมมาขันแล้วนะ มันเสียเวลางานนะครับ ถอดนี่ ใส่ตัวนี้เลยขึ้นหลังคาอะไรก็แล้วแต่ตัวเนี้ยนะเนี่ยได้หมด ตัวนี้ พิกัดที่ตะกร้าใครชอบรุ่นไหน ก็สั่งรุ่นนั้นทุกคนหรือชอบสองรุ่นแบบผม ผมก็สั่งมาสองชุดเลย เนี่ยแบบใส่หัวได้กับนี้ ผมปักตะกร้าไว้แล้วครับ ใช้ดีเลยล่ะ บอกต่อเลยงานเหล็กงานฝ้าไม่มีกระแทกนะครับ บอกเลยว่าเป็นงานไม้งานเหล็กเนี่ยผ่านฉลุยโครงหลังคาเนี่ย นะครับ แล้วก็หัวเขาแข็งแรงปุ้งเลยตัวนี้นะ